วันนี้นิยมบ้านทุ่งสิพาไป เออพอดีครับ เกือบผมตาเขียวพี่น้องเลย ห้องเก็บของผมครับผม เกือบผมตาเขียวพี่น้อง <laughs> พอดีเขามาว่าสิมาเอาไอ้เนี่ยครับผ้าเขียว ไปเฮ็ดที่ดักใส่ปลาครับผม น้องโอ้ยครับผมเบิ่งเอาเดี๋ยววันนี้วันที่ ที่สามครับผม โอ้ถูกมาหลาย ที่สาม มิถุนาครับผมเมมหลายหลายพี่น้อง ตั้งใหญ่เลยครับผม เบิ่งไว้สักนี้เด้อ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวค่อยมาตามนะครับต่อหัวเสือครับพี่น้อง ต่อหัวเสือ ตั้งใหญ่เลยครับ เดี๋ยว ไว้ผมจะมาอัปเดตว่ามันสิ ใหญ่ประมาณไหนพี่น้อง ตั้งใหญ่แล้ว โอ้ เกือบเป็นตาเขียวครับผมชีวิตดิ้งก็ผ้านั่น น้องเอ้ย นั่นละ ตาเขียวแท้ครับผมแม่มันหลายหลาย อ่า รอรอเบิ่งนะครับผม ตามครับติดตามเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตว่ามันสิรังใหญ่ขึ้นประมาณไหนได้พี่น้องเด้อครับผม ต่อหัวเสือหลายลายนะครับ คลิปนี้ผมมีอย่างไรครับผมสิพามาเบิ่งรอบ รังต่อเดี๋ยว สิมาอัปเดตให้เบิ่งไงพี่น้อง บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาคือเก่าครับผม สิไปตกปลาสิไปทำการหว่านแหครับพี่น้อง หลังจากเบิ่งต่อเราจะไปเบิ่งหว่านแหเนี่ยครับหลังบ้านนะครับผม บรรยากาศ วันที่สามครับเดี๋ยวจะมาหามาหว่านแหเนาะ อากาศครับผม น้ำไหลอยู่พี่น้อง โอเคได้เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตใหม่ครับผมต่อหัวเสือเกือบเป็นคุ้มตาเขียวพี่น้อง ครับผม ฝาก ครับผมสวัสดีครับแค่นี้แหละครับผม